YouTube ช่องนักบุญพเนจร ก็เดินทางล่อนเล่พเนจรมาตามอัตยภาพครับ เมื่อไหร่ยังมีลมหายใจอยู่ก็ต้องใช้ชีวิตต่อไป ทุกคนเหมือนกันครับผม ครับ ขอขอบพระคุณมากนะครับ ท่านผู้มีพระคุณที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับนักบุญพเนจรครับผมครับ ก็ขอบคุณหลายๆคลิปที่ท่านผู้มีพระคุณได้ชมคลิปแล้วก็ขอขอบคุณมากครับ กับคอมเมนต์งามๆที่ได้ส่งมาในคลิปของนักบุญพเนจรครับผม ก็ทุกคอมเมนต์ทุกคำวิจารณ์ทุกการวิเคราะห์เป็นเรื่องที่ดีครับ เป็นไปได้ทุกอย่าง กับรายละเอียด ของคดีน้องชมพู่ครับผม ครับ การไปยาวๆ แล้วก็ติดตามยาวๆ ติดตามจนกว่าจะพบตัวคนร้ายกับคดีน้องชมพู่ ทุกคนก็จดใจจ่อและหลายๆคอมเมนต์ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ขอบพระคุณมากครับผมครับ ครับ นักบุญพเนจรก็ เดินทางมายาวไกลแล้วกับ คดีของน้องชมพู่และก็เดินทางกันต่อจนกว่าจะเจอตัวคนร้ายครับผมครับ ก็เดี๋ยวขอบอก วิธีการถอดแมสที่ถูกต้องหน่อยนะครับ ผมก็ดูจากนายแพทย์ท่านบอกมาอีกทีนึงก็คือการถอดแมสที่ถูกต้องก็คือจับสายแมสทั้งสองข้างแล้วก็ถอดออกมานะครับผมแล้วเวลาใส่ก็ใส่ทั้งสองข้างครับผมหรือถอดข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ครับผมครับครับ ก็เดี๋ยวผมจะถอดแมสออกมาก่อนนะครับ ปึ๊บถอดแมสออกมาแล้วครับผมถอดอย่างถูกต้องครับอย่าไปจับตรงหน้ากากหรืออะไรเพราะว่ามือเราไปสัมผัสอะไรมาเราก็ไม่แน่ใจครับผมครับ ก็ นักบุญพเนจรก็ มีครับผมเจลแอลกอฮอล์ 70% ครับ เอาไว้เช็ดมือ เช็ดมือเราไปจับอะไรมาก็ใช้เจลแอลกอฮอล์ 70% เช็ด ก็สามารถป้องกันโควิด -19 ได้ครับผม ก็ช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับหนึ่งครับแต่ก็ป้องกันก็ดีกว่าไม่ป้องกันครับผมครับ ก็ คลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของเรื่องข่าวที่ตามกันอยู่นะครับก็ของน้องชมพู่เพราะว่า จากหลักฐาน ที่พบ หลักฐานมันมีตั้งแต่ที่พบที่ศพน้องชมพู่นะครับ ตอนที่ไปเจอที่ ใน เขา ภูเหล็กไฟครับผม ก็จะมีหนึ่งรองเท้าแตะมีกางเกงน้องชมพู่มีรองเท้าแตะครับผมแล้วก็มีรถแบ็คโฮครับ แล้วก็มีชุดลายพรางทหารที่โดนเผาไปแล้ว แล้วก็มีสายเปลครับผม ก็ หลักฐานพวกนี้ก็ ทางตำรวจได้เก็บไปกองพิสูจน์หลักฐานเพื่อตรวจหา DNA ของผู้ต้องสงสัยนะครับผมครับ แล้วก็ อีกในหนึ่งมันมีหลักฐานตัวหนึ่งที่มันขาดอยู่แล้วก็เป็นหลักฐานสำคัญมาก ก็คือหลักฐาน เสื้อกล้ามสีขาวของน้องชมพู่ที่น้องชมพู่ใส่ไปวันนั้นนะครับ ใส่อยู่วันนั้น ครับผม ที่ มันหายไปจากตัวน้องชมพู่แล้วก็ไม่ได้อยู่กับศพ ครับ แต่ทีนี้จากที่ตร.เนี่ย ได้เดินทางไปในพื้นที่และได้ไปค้นพาสุนัขตำรวจไปด้วยแล้วก็ได้ดมกลิ่นจากเสื้อผ้าของน้อง ที่พ่อแม่เอาให้ที่อยู่ที่บ้านนะครับ ก็ตร.ก็พาสุนัขตำรวจมาจากกรุงเทพครับก็ขึ้นไป3ตัว ก็สุนัขตำรวจก็ได้ไปดม ในพื้นที่ของศพ แล้วก็กลับมาแต่สุนัขตำรวจไปหยุดชะงักที่โขดหิน ที่โขดหิน ก็ ตำรวจก็ได้สันนิษฐานว่าอย่างนี้นะครับ ว่าน่าจะมีร่องรอยการทิ้ง ของที่ติดตัวน้องหรือเป็นเสื้อผ้าอยู่ที่โขดหินแต่น้ำอาจจะพัดลงไปข้างล่างแต่ตำรวจก็จะได้ไปตามหาร่องรอยข้างล่างอีกทีนึง แต่มีสัพพะข้อสงสัยตัวหนึ่งก็คือมันจะมีถ้ำอยู่ด้านบนครับอยู่ถ้ำด้านบนภูเขาเหล็กไฟนะครับตามที่เป็นข่าว ก็มันมีความเป็นไปได้ว่า คนร้าย อาจจะขึ้นไปแล้วเผาเสื้อลายพรางแล้วก็ เพื่อจะทำลาย เสื้อกล้ามสีขาว ตัวนี้ของน้องชมพู่นะครับ ที่บนในถ้ำหรือเอาไปซ่อนไว้ในถ้ำหรืออาจจะทำลายอยู่ข้างบนหรืออาจจะอะไรต่างๆนะครับ ก็ข้อสันนิษฐาน ของทางตำรวจก็ ต้องไปค้นหาหลักฐานอีกทีนึงครับมันมีความเป็นไปได้ทุกอย่างเพราะว่าจากการเจอ ศพของน้องเนี่ยมันเป็นเวลาหลายวัน ก็ต้องตามหาพยานหลักฐานที่อยู่ในที่เกิดเหตุ และ ที่คาดว่าจะเป็นไปได้เนี่ยให้ครบครับผมเพราะว่าหลักฐานชิ้นนี้เป็นเสื้อกล้ามสีขาวเนี่ย จะมีหลักฐานของตัว DNA เนี่ย เยอะมากกว่าตัวอื่นเพราะว่า คนร้ายเนี่ยอาจจะจับแล้วก็อะไรต่างๆหรืออาจจะอะไรมีอะไรติด ไปที่ ตัว เสื้อตัวนั้นครับ หรือไม่อีกในหนึ่งหลักของการสันนิษฐานก็คือคนร้ายอาจจะสับขาหลอกแล้วก็ คือตบตาตำรวจนะครับ ก็คือการทำลายหลักฐาน ก็คือเผาทำลายหลักฐาน เพื่อไม่ให้ตำรวจตามรอยได้เจอครับ ก็เป็นอีกข้อสันนิษฐานหนึ่งที่ น้องคนนั้นคอมเมนต์มาก็ขอขอบคุณมากนะครับผมกับคอมเมนต์ดีๆที่ว่า ช่วยแนะนำแนวทาง ก็ คือการทำลายหลักฐานเนี่ยมันเป็นข้อที่จะไม่ให้บ่งชี้พิรุธ ที่คนร้ายได้ทำไว้นะครับ ครับแล้วก็คนร้ายอาจจะพรางตาตรเนี่ยโดยการทิ้งของไปตามทาง ทิ้งของ ทิ้งไปเรื่อยๆ แต่ของที่ทิ้งไปนั้นอาจจะ คือมันหลายวันอาจจะไม่มีรอยนิ้วมือหรือไม่มีตัว DNA แฝงอะไรประมาณนี้ คือตรก็เลยต้องทำงานยาก แต่ตรก็ได้ปูพรมนะครับ ไปในหมู่บ้านแล้วก็เก็บ DNA ของทุกคน ก็คือเก็บ DNA ไม่ว่าจะเป็นเยื่อผูกกระพุ้งแก้ม เส้นผม แล้วก็ขนในที่ลับแล้วก็เล็บมือ ครับ แล้วก็อีกในหนึ่งก็ตรก็ได้ไปดูชุดลายพราง แต่ชุดลายพรางเนี่ยต้องเข้าใจว่า คนในหมู่บ้านเนี่ยทำการเกษตรทำสวนทำไร่มันแล้วก็ขึ้นไปหาของป่า ชุดลายพรางจึงมีเกือบทุกบ้านเพราะว่าชุดลายพรางมือสองเนี่ย เขาก็มาขายค่อนข้างราคาถูกครับผมขายค่อนข้างราคาถูกก็ชุดละ150เอง แล้วก็ตรส่วนหนึ่งก็ได้จัดเจ้าหน้าที่เข้าไป สอบถามจากร้านขายชุดลายพราง ก็ค้นหาหลักฐานเต็มที่ครับ เพื่อให้เคสนี้ เป็นเคสที่ ปริศนา ก็คือตามหาหลักฐานครับผม ก็อีก หลักฐานหนึ่งก็คือคนใส่เสื้อสีชมพูตร.ก็ไปดูในหมู่บ้านก็ เสื้อสีส้มครับผม ขออภัยครับเสื้อสีส้มก็ตร.ก็ได้ไปดูในหมู่บ้านแล้ว ก็ ทุกคนเสื้อสีส้มก็มีเยอะตั้งหลายหลัง ครับ แล้วก็ตร.นี่ก็ได้ออกไปสอบถาม กับชาวบ้าน แล้วก็เฝ้าดูผู้ต้องสงสัยที่ตร.คาดว่า ครับ จะเป็นคนร้าย ว่ามีพิรุธหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ก็ตร.ก็พยายามดูอยู่ครับว่า พวกเขาได้แสดงพิรุธหรืออาการใดๆหรือไม่ ก็คือการจับตัวคนร้ายเนี่ย ก็ต้องตามพยานหลักฐานแล้วครับ เราจะไปจับตัวคนร้ายได้โดยที่ไม่มีหลักฐาน ไม่ครบไม่ได้ เพราะว่าถ้าไปขึ้นต่อศาลแล้ว หากหลักฐานไม่ครบ โดยเก็บหลักฐานมาจากที่เกิดเหตุหรือพยานหลักฐานจากปากของบุคคลไม่ครบแล้วไปขึ้นศาลศาลจะมองว่าหลักฐานไม่เพียงพอครับก็จะไม่สามารถเอาผู้กระทำผิดมาลงโทษได้ครับผมครับ ก็เป็นในหนึ่งที่เป็นทุกอย่างก็ ทุกคนก็ใจจดใจจ่ออยากให้ ทางตร.เนี่ยหรือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจับตัวคนร้ายได้ แต่คือความเป็นจริงก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ทำงานอย่างรอบคอบและทำงาน ตามหลักฐานที่มีอยู่ครับ ต้องยอมรับว่า งานนี้ เจ้าหน้าที่ก็ ต้องเหนื่อยหน่อยครับแต่ก็ทำเต็มที่เพื่อประชาชน ก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจครับทำเต็มที่และเจ้าหน้าที่ทุกส่วนงานเนี่ยทำเต็มที่เพื่อช่วยเหลือกับคดีน้องชมพู่ครับผม แล้วผลที่ได้จาก DNA ผล DNA จาก ไม่ว่าจะเป็นตัวรถแมคโครหรือหลักฐานต่างๆ ถ้ามันตรงกับ DNA ของใครที่ในหมู่บ้านหรือผู้ต้องสงสัย ผู้นั้น ก็จะเป็นผู้ต้องหาครับผม ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนช่วยลุ้นตามไปกับคดีน้องชมพู่ด้วยนะครับผมครับ นักบุญพเนจรก็ได้ติดตามคดีมาตลอด แล้วก็ขอว่า เพื่อนๆให้ คอมเมนต์สวยๆเข้ามา ให้นักบุญพเนจร ได้ติดตามแล้วก็ ดูไทม์ไลน์ของข่าวประกอบควบคู่ไปแล้วมาวิเคราะห์ ได้ดีขอบพระคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์มาด้วยครับผมครับ ก็ ขอให้ เพื่อนๆ ทุกคนที่ได้รับชมคลิปของนักบุญพเนจร จงมีความสุข จงมีความเจริญ ตลอดไปครับผม นะโมพุทธายะสะสุปังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ